ขอสัพพะมงคล จงเกิดแก่ท่านทั้งหลาย การเปลี่ยนแปลงได้เกิดขึ้นกับโลก การเปลี่ยนแปลงได้เกิดขึ้นกับประเทศ การเปลี่ยนแปลงได้เกิดขึ้น จังหวัดเชียงใหม่ ประสบปัญหาน้ำท่วม สิ่งเหล่านี้เป็นปกติเมื่อล้านล้านล้านปี มันก็เป็นเช่นนี้ของมัน พระพุทธเจ้าบอกและสอนให้เราเข้าใจสิ่งที่มันมีอยู่บนโลกใบนี้ เช่นน้ำท่วม มันก็ท่วมมาแล้ว เมื่อล้านล้านล้านปี ถึงปัจจุบันนี้น้ำมันก็ท่วมเป็นธรรมดาของมัน อย่ามีเหตุผลอย่าสงสัย ทำไมน้ำมันถึงท่วม น้ำมันท่วมมันเป็นปกติของมัน ผู้ที่เจริญสติ ก็จะรู้ว่าน้ำท่วมเป็นของธรรมดา นะ ไม่ของธรรมดา ถึงน้ำไม่ท่วมความทุกข์ก็เกิดขึ้นกับเรา ถึงน้ำมันแล้ง เราก็ความทุกข์ก็เกิดขึ้นกับเรา เราก็ไม่ควรเอาเหตุน้ำท่วมมาเป็นเหตุให้เกิดความทุกข์ เราไม่ควรเอาการที่น้ำท่วมมาเป็นเหตุให้เกิดน้ำทุกข์ เป็นความทุกข์ เราอยู่เฉยๆ เราก็ยังเกิดความทุกข์เลย น้ำไม่ต้องท่วม เราไม่มีงานทำ เราก็เกิดความทุกข์ เรามีงานทำ ทำงานมากก็เกิดความทุกข์ มนุษย์ทั้งหลายมีเหตุมีผล มีข้ออ้าง มีข้อแก้ตัวตลอดเวลา มนุษย์ที่ขาดสติก็จะมีเหตุมีผลให้กับสิ่งต่างๆ มนุษย์ที่เจริญสติไม่มีเหตุไม่มีผล สิ่งที่มันปรากฏก็คือความไม่เที่ยง สิ่งที่มันไม่เที่ยง ถ้าเราเข้าไปยึดติดก็เป็นเหตุให้เกิดความทุกข์ ความทุกข์เกิดจากเพราะเราเข้าไปยึดติด พ่อแม่ครูบาอาจารย์จึงสอนให้เรารู้ให้อยู่เหนือสิ่งที่เรารู้ รู้ให้อยู่เหนือสิ่งที่เรารู้ เรารู้ว่าน้ำมันท่วม เราก็รู้ว่าน้ำมันท่วม เราจะไปเอาเหตุผลว่าน้ำท่วมทำให้เราเกิดความทุกข์เนี่ย มันก็จะเพิ่มความทุกข์ทรมานลำบากเรามากกว่าเก่า เรารู้เฉยๆ ว่าน้ำมันท่วม เราก็เห็นน้ำท่วม ได้ยินเรื่องน้ำท่วม ดังเช่นแม่สาย เราก็ได้ยินมาแล้วว่าน้ำมันท่วม จนถึงที่สุดมันก็เปลี่ยนแปลง แปรสภาพไปตามกาลเวลา โลกใบนี้เป็นอนิจจัง โลกใบนี้มันไม่เที่ยง ร่างกายของเราก็มันไม่เที่ยง ร่างกายของเรามันไม่ใช่เป็นของของเรา เช่นกับฤดูกาลเราห้ามไม่ให้ฝนมันตกเราก็ห้ามไม่ได้ เราจะห้ามไม่ให้น้ำมันท่วมก็ห้ามไม่ได้ นี่คือความจริงที่พระพุทธเจ้าบอกสอนให้เราเข้าใจ เข้าใจความเป็นปกติสรรพสิ่งทั้งปวงที่มันเกิดดับเกิดดับ น้ำท่วมก็เป็นการเกิดและดับ น้ำไม่ท่วมมันก็เกิดและดับ ฤดูแล้งมันก็เป็นอาการเกิดดับ ฤดูหนาวเกิดขึ้นก็เป็นการเกิดดับให้เราเข้าใจว่ามันเป็นเช่นนี้ของมัน เราต้องเข้าใจมัน รู้มัน ให้เราอยู่เหนือมัน รู้มันเราไม่เข้าไปยึดติดในมัน รู้มันแล้วก็ละมันทิ้งมันปล่อยมัน สุขไม่เกิดทุกข์ไม่เกิดไม่มีสุขไม่มีทุกข์ มีแต่คำว่าว่างตลอดเวลา เพราะฉะนั้นพวกเราทั้งหลาย มีสติ รู้ ผู้ที่เจริญสติก็จะมีสติ จะไปช่วยเหลือ บุคคลที่ประสบคำว่าน้ำท่วม คนที่ถูกน้ำท่วมคงไม่แตกต่างจากคนที่ติดคุก ออกบ้านไม่ได้เข้าบ้านไม่ได้ ออกไม่ได้เข้าก็ไม่ได้ ดังสภาพวัดดอนจั่นเวลานี้ ก็เป็นคุก ออกจากวัดก็ไม่ได้เข้าก็วัดก็ไม่ได้เพราะน้ำมันท่วมหมด คนทั้งหลายพี่น้องทั้งหลายพี่น้องทั้งประเทศ พี่น้องทั้งเชียงใหม่ไม่รู้ยังคิดไม่ถึงว่าน้ำจะท่วมวัดดอนจั่น มันเป็นอนิจจัง มันการเปลี่ยนแปลงปรากฏ นะ เราไปอยู่วัดดอนจั่นครบรอบ40 ปีปี68ปีหน้านี่40 ปี น้ำเพิ่งท่วมปีนี้ นึกดูกันแล้วกัน เพราะฉะนั้นพวกเราทั้งหลาย การเปลี่ยนแปลงมันได้ปรากฏ เราก็ต้องอยู่เหนือการเปลี่ยนแปลงหรือเราเข้าใจการเปลี่ยนแปลงหรือเราอยู่กับการเปลี่ยนแปลงให้ได้ ผู้ที่เจริญสติก็อยู่กับการเปลี่ยนแปลงได้อย่างเป็นปกติผู้ที่เจริญสติก็จะอยู่กับสิ่งที่มันปรากฏ เกิดขึ้นได้อย่างงดงาม ท่านทั้งหลาย การเกิดมาเป็นมนุษย์ เราต้องเข้าใจความเป็นจริง เราจะต้องถอนความจริงที่ติดตัวเรามา ความทุกข์ก็ติดตัวเรามา ความสุขก็ติดตัวเรามา เราจะต้องละความสุข เราจะต้องละความทุกข์ ความทุกข์ก็ไม่ให้เกิด ความสุขก็ไม่ให้เกิด มันเป็นเจ้าปัญหาทั้งคู่ เราจะต้องอยู่เหนือสุข เราจะต้องอยู่เหนือทุกข์ จิตเราต้องปราศจากความสุข จิตเราต้องปราศจากความทุกข์ จิตเราจะต้องเป็นผู้รู้เท่านั้น รู้ด้วยปัญญา รู้ด้วยปัญญา เราจะไม่ยึดติด เมื่อเราเข้าไปยึดติดก็เป็นทุกข์ทันที เพราะฉะนั้นพวกเราทุกคนที่เกิดมาเป็นมนุษย์ เข้าใจการเป็นมนุษย์ เราจะดำเนินชีวิตการเป็นมนุษย์ชาตินี้ให้สมบูรณ์แบบที่สุด เราเกิดมาชาตินี้เราจะรักษาการเป็นมนุษย์ก็คือเรา ดำรงตนด้วยศีลทั้งห้าข้อคือการรักษาการเป็นมนุษย์ เราปฏิบัติตน ประพฤติตน ชั่วการเป็นมนุษย์ นั่นแหละคือการรักษาการเป็นมนุษย์ นั่นแหละคือส่งเสริมการเป็นมนุษย์ ศีลเท่านั้นที่จะส่งเสริมสนับสนุนให้เราเป็นมนุษย์ที่ประเสริฐ มนุษย์ที่ประเสริฐคือมนุษย์ที่มีสติ มนุษย์ที่มีสติก็รู้ความจริงละความจริง ความชั่วก็เป็นความจริงก็ละความจริง ความดีก็เป็นความจริงก็ละความจริง เราต้องอยู่กับการลมหายใจเข้าออก หายใจเข้ามันก็เป็นเรื่องอดีต หายใจออกก็เป็นเรื่องอดีต หายใจเข้าแต่ละครั้งเนี่ยมันเป็นเรื่องอดีตทั้งสิ้น หายใจออกแต่ละครั้งก็เป็นเรื่องอดีตทั้งสิ้น เรียกว่าเกิดดับ เกิดดับตลอดเวลาลมหายใจเข้า เราต้องมีสติรู้ลมหายใจเข้า เรามีสติรู้ลมหายใจออก เมื่อเรามีสติรู้ เราจะไม่ทุกข์ เมื่อเรามีสติรู้ เราจะออกจากทุกข์ เมื่อเรามีสติรู้ เราจะพ้นทุกข์ เหมือนคนที่มีสติ รู้ว่าฝนมันตกน้ำมันจะท่วม บางคนก็เก็บทรัพย์สิน วัตถุสิ่งของต่างๆ ครุภัณฑ์ต่างๆ เอาไว้บนบ้านชั้นสอง ใช่ไหม มีสติ ข้าวของก็ไม่เสียหาย ข้าวของก็ไม่เสียหาย บุคคลที่ขาดสติ ประมาทเลินเล่อ ไม่ได้เก็บข้าวเก็บของ น้ำก็เข้าบ้าน ตู้เย็น ทีวี โซฟา ข้าวปลาอาหาร เสื้อผ้าอาภรณ์บางอย่าง รถ อุปัจจัยสี่ มันก็ประสบกับน้ำไปหมด อยู่ใต้น้ำไปหมด เพราะฉะนั้นพวกเราทั้งหลายการเจริญสติให้รู้เท่าทันสิ่งที่มันเปลี่ยนแปลง เราเจริญสติเราจะอยู่เหนือการเปลี่ยนแปลง เราเจริญสติเรารู้และก็เราละสิ่งที่เรารู้ทั้งหมดทั้งสิ้น การเจริญสติได้เป็นสิ่งสำคัญ ก็ขอให้ท่านทั้งหลาย ได้โปรดพินิจพิจารณา ว่าวัดดอนจั่น เวลานี้น้ำท่วม หอพักเด็กผู้ชาย ในหอพักนี้ก็น้ำกำลังจะขึ้นหอพักหญิงอีกคืนนี้ บริเวณวัดดอนจั่นวิหาร ก็น้ำก็เข้าในวิหารทั้งหมด ศาลาน้ำก็ท่วมเต็มไปหมดนะ บริเวณวัดน้ำเต็มไปหมด สิ่งที่วัดต้องการเวลานี้ก็คืออาหารแห้งมอบให้กับเด็กวัดดอนจั่น ผัก นะ วัดยังขาดแคลนผัก ขาดแคลนอาหารแห้ง เนี่ย เราไม่สามารถกินหมูกินไก่ได้ แล้วก็ขอกินมาม่า ท่านผู้ใจบุญผู้ใดที่มีใจบุญใจกุศล อยากช่วยเหลือเกื้อกูลผู้ยากไร้ กินนอนเรียนอยู่วัดดอนจั่น 757 คน 757 กินนอนเรียนอยู่วัดดอนจั่น ในเวลานี้สภาพวัดดอนจั่นเป็นคุก เข้าก็ไม่ได้ ออกไม่ได้ น้ำท่วมนะ มันเป็นเรื่องที่เหลือเชื่อที่สุดนะ ไม่มีใครเชื่อว่าวัดดอนจั่นจะออก เข้าไม่ได้ออกไม่ได้นะ เป็นคุกเดี๋ยวนี้ ก็ขอให้ท่านทั้งหลายได้ฟังรายการนี้ อยากทำบุญ ก็ฝากให้คนอื่นมาทำบุญก็ได้นะ วัดไม่ต้องเอาปัจจัยสี่ วัดต้องการอาหารแห้ง เช่นมาม่าก็ดี ปลากระป๋องก็ดี ผักก็ดี เนี่ย มันไม่มีผักเอามาทำให้เด็กได้กิน ก็ขอเจริญพร